ไรคิดว่าหุยสามีเราดีงามยังไงอวดสักเล็กน้อย
คืออย่างน้องอินพี่กรณ์ดีไม่ดีไม่รู้แต่น้องอินอยากได้มากรู้แค่นี้
อืม งั้น มีเพื่อนๆอยู่นะตรงนี้ถือว่าเป็นบทเรียนนิดนึงเราใช้มารยาอะไรบ้างเหรอคะ
ไม่ยากเลยนะจริงๆก็แค่เดินผ่านแล้วก็ถามชื่อเขา
ยังไงคะ อ่ะอันนั้นนี่ในละครเราคงได้ดูแล้วในซีรีส์ได้ดูแล้วในชีวิตจริงสิคะ
โอ้โหในชีวิตจริงก็คือ
ทำยังไงถกถกถก <laughs> แม่คุณแม่แม่เตรียมไม้เรียวไว้นะคะคุณแม่แม่เตรียมไม้เรียวไว้นะคะ ลองทำให้น้องดูหน่อยซิมเพิล
ชีวิตจริงเราเรียบร้อยไง
อ่า
ใช่ ก็คือไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
อืม น้องเชื่อขอบคุณ งานอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่นึงนะคะจะปล่อยผ่านไปจริงๆเหรอคะ
มีอะไรไหม
ที่บอกว่าเรียบร้อย
ยังไงจะมี
อย่าไปบอกเขา ดูหนักมากเลยอะค่ะ
หยุดหยุดหยุดพี่แซมพูด มันมันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมพี่พี่อาจจะไม่รู้ตื้นลึกหนาบางพี่ว่าแซมมี่รู้
เออ
ยังไงแซมมี่ไม่ต้องกลัว
กากาสลองกับสองปีเหมือนอย่างที่เขาเขาเขาชอบเล่นกันอะ
หรอ
คืออันไหนเป็นตัวร้ายนะ
สองปี
อันนี้
สองปีตัวร้าย
ยก โอ๊ยกล้าเราอะสองปี
เออ
เนี่ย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 เลย ค่ะตามนั้นหนูสบายใจแล้วอยากให้ทุกคนรู้
โอเคหนูได้เล่นแล้ว
ใช่ใช่ว่าเขาไม่ได้เรียบร้อยนะ
อ่า พี่พูดเลยว่าทุกคนดูออกแซมมี่ แซมมี่ไม่ต้องพูดพี่บอกเลยว่าทุกคนรู้นะคะอ่ะงานภรรยาบ้านสุดท้าย
ครับผม
เฮียเป็นไงบ้าง
เฮียวินนะฮะถ้าเฮียวินมาอยู่ในชีวิตจริงๆ
อืม
ก็คงชอบเพราะเขารวย
อ่ะ ได้อยู่นะได้อยู่นะเพราะเฮียเขาเพิ่งถอยรถมาใหม่พี่ว่าได้อยู่
ก็คือตัวละครของเฮียวินเขาจะแบบ take care แบบ
อืม
เขาจะดูแลแบบแต่ไม่ใช่ถึงขั้นโอขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าแบบจะดูแลแบบห่างๆไว้ ถ้าเป็นคนจริงๆผมก็คง คนนี้แหละแฟนผม เฮียวินไง
เนี่ย ยังไงนะคนนี้อะไรนะลูกดังๆเผื่อไม่ได้ยินอัดไม่ทันคนนี้
เมียผม
สาแก่ สาแก่ใจมาก คนอื่นเขาได้อวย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 ผัวแล้วเราลองอวยสามีเราซิว่าความดีงามนอกจากเรื่องรวยแล้วเราปฏิบัติสามีเราอย่างไรนอกจากเรื่อง รอยแดงอะไรก็ไม่รู้ ในซีรีส์ในซีรีส์
ก็ ชอบตรงที่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างรุนแรง
เกลียดนะไอ้พวกข้างรัก ไอ้พวกข้างรัก ยังไง
ทำอะไรรุนแรงว่ายน้ำนู่นนี่นั่นทำอะไรแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า
อ่า ก็สบายใจ แถมยังมี ลายสักอีกผมชอบ
เราได้เห็นอยู่ในอยู่ในเอ่ออยู่ในกอก็คงได้เห็นว่ามันต้องเพ้นกันใหม่ทุกรอบทุกรอบแสดงว่าเขาก็ต้องถอดเสื้อให้เราเห็นทุกครั้งถูกไหมลูกเฮียเป็นไงบ้างหุ่นจริงๆเฮียแล้วอาจจะมองเราอาจจะมองผ่านเลนส์ไงลองบรรยายแบบว่ามองผ่านตาทิพย์เขาเป็นยังไงบ้าง
คือถ้าแต่ก่อน <laughs> แต่ก่อนเอ่อพี่หมุนจะผอมๆหน่อยนะแต่ว่าตอนนี้เริ่มเริ่มแบบเล่นกล้ามอะไรเงี้ยเริ่มบึกขึ้นแล้วอะไรเงี้ย
อืม ยังไงนะลูกจับ อืม จับบ่อยใช่ไหม
อ๋อก็ไม่เชิงครับ ไม่ใช่แบบอยู่โดนจับแต่ว่าแบบเออเราก็เข้าไปเล่นอะไร
ถูกไหมฟู
ครับ
อืม นะคะและนี่แหละค่ะคือความน่ารักของดีว่าคาเฟ่ของเราภริยาของ